受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ รอน้องนุ่นนะประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ID ของน้องทางบ้านนะครับ ส่ง ID มาให้สุ่ม Goketsu ที่เขาหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้เหลือเกินนะฮะ จัดไปครับกลางเดือนอย่างนี้ฮะ รอน้องนุ่นนะครับผม จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับมาครับอัญเชิญครับตรงนี้ครับปึ๊บมีตั๋วอยู่235ตั๋วนะฮะ Goketsu ตึงๆซึ่งน้องเขามีเหรียญปีศาจ2แล้วก็ ไม่มีลูกแก้วนะแล้วก็ไม่มีตัว Goketsu SSR ด้วยฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ ผมจะสุ่มให้น้องแบบ ให้ได้ เอาใจช่วยให้ผมสุ่มให้น้องให้ได้ด้วยละกันนะครับ235น่าจะอยากให้อยู่ในงบก็คือ180ใบนะครับโอเคขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปลุยกันครับ มาขอสุ่ม10ใบเปิดไปก่อนเลยครับตรงนี้ครับ อุกกาบาตจะมาชนโลกแล้วก็ไซตานะพีแกก็ขึ้นมาแล้วก็โมจิก้าหนีเหมือนเดิมครับ อัดหน้าเข้าไปปึ้มมาตรงนี้ครับปึ๊บมาถึงสีทองแล้วมาสีม่วงเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะใช้หมัดจริงจังทุกอันเลยนะเพราะว่า วันนี้มี ID เดียวครับวันนี้มี ID เดียวก่อน ผมรวมไปก่อน
我々は神楽
ใครอยากจะให้สุ่มให้ก็มาได้ฮะ
よって地上を。
ส่งมาได้ฮะเผื่อจะไปอยู่ในไลฟ์นะครับอยู่ในไลฟ์วันเสาร์นะโอเค เปิดมา10ใบแรก ปีศาจใต้ดิน ไปกันต่อครับอีก10ใบครับ โมจิน่าเน่ชิเนโยมาไซตามะหมัดจริงจังและยางยืดโป๊กไป ตุ้มไปสีทองไหม โอเค สีม่วงอีกแล้วแล้วตรงนี้แกคิดว่าฉันไม่สังเกตเห็นจิตสังหารของแกและ EI อังแน่นอนนะ
そんな殺気に気づかぬと思う。
ตอนนี้มันจะกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ One Punch Man แล้วนะฮะ ว่าตัวละครนี้ พูดคำนี้มันคือตัวละครอะไรนะ <laughs> ได้รับเศษ4เศษด้วยนะ ไปกันต่อครับ10ใบครับอีก10ใบครั้งที่30ฮะครั้งที่30โมจิจ้าเนชิเนโยไป ตึม ตูม สีทอง โอ้โหสีม่วงสีม่วงมาครั้งที่3อะสีม่วงมาครั้งที่3ผมว่า สีทองอีกไม่นานมาแน่นอนแกคิดว่าฉันไม่อ้าวอีไออังมาซ้ำอย่างนี้ครอบนี้
そんな殺気に気づかぬ。
อ้าวสังเกตเห็น2รอบ แบบนี้ ผมว่า โอ้โหได้4เศษเหมือนเดิมด้วยไปต้องไปต่อแล้วฮะตรงนี้ฮะโอ้โห ลางเริ่มมาลางเริ่มมาครั้งที่40ครั้งที่40โบกไปตูมไปตูมสี ทองนี่ไงผมบอกแล้วว่าลางมันดีลางมันดีพร้อมกับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ข้าจะฆ่าแกซะเฮ้ย เฮ้ย มิเชลือปะล่ะ อัพ
私は深海魚。深海賊の長にして
โอ้ โอ้
この世のすべてを支配。
แกค่อยมาเดือนหน้าได้ไหม ราชาซีฟู้ดนี่มาเดือนหน้านะจ๊ะ ค่อยมาได้หรือเปล่าอ่ะ เราคุยกันดีๆก็ได้นะ โอ้โห โอ้โหครั้งที่40ใช่ไหม โอ้โห ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นหน้ากากหวานไหม เดี๋ยว ได้เศษมา2เฮ้ย เฮ้ยหลุดเลทเฉยหลุดเลทเฉยมายังไงครับเนี่ยมา ครั้งที่50มาหมูชีจ้าเนชิเนโยตูม ตูมมาสีทองอีกไหมโอ้โหนึกว่าจะทอง2อันต่อเนื่อง ปิดรูโหว่ในช่องเข้ามาเลยอยากจะมีรูโหว่บนตัวก็มาเลยอันนี้น่าจะเป็น อะไรนะสปริงอะไรวะชื่ออะไรวะ <laughs> อยู่ดีๆก็ลืมชื่อ ไอ สติงเกอร์สปริงเกิลอะไร <laughs> สติงเกอร์สปริงเกิลนั่นมันน้ำสติงเกอร์โอ้ใส่มา3เศษครั้งเนี้ยแหละ60ครั้งที่60อันเนี้ยมันต้องสีทอง มันต้องมาลูกแก้วตาปีศาจพร้อมกับ Goketsu SSR มาให้หมดเลยสีทอง3อันเลยไหมบึ้มไปตรงนี้ไง อือหือ อือหือ ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณอันนี้คุมบุ infinity ช่างเป็นชื่อที่ไม่เลว คุมบุ infinity จัดไป อ่ะครั้งที่เท่าไหร่แล้ว70ใช่ไหม70แล้วใช่ไหม70นี่คือแบบเกือบครึ่งทางแล้วนะฮะ พระเจ้าตูม ตูมสีทอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ70แล้วสีทองไม่มาครั้งหน้าการันตีแน่นอนฮะว่าต้องสีทองต้องมาเพราะว่า <laughs> ระบบมันมาเป็นอย่างนั้นระบบมันออกแบบอย่างนั้น Mosquito Girl ฮะ อันนี้ต้องมาแล้ว มาสีทอง2อันทีเถอะ เป็นลูกแก้วตาฮีโร่พร้อม Goketsu SSR ปกติไปเลยตรงนี้ไปตูม ตูมนี่ไงสีทองบอกแล้วว่าการันตี น้ำมันสีทองอันเดียวแล้วเป็นตาฮีโร่อีก แต่เป็นตาฮีโร่ก็ถือว่าการันตีได้ ถือว่าการันตีได้การันตีว่าน้องได้แน่นอนแต่จริงๆน้องก็ได้แน่นอนอยู่แล้วนะ ทีเนี้ยลุ้น Goketsu SSR อย่างเดียวแหละ ขอหายใจมาดูตรงนี้ก่อนว่าน้องสุ่มไปเท่าไหร่ละ น่า80แล้วนะฮะไม่ใช่70นะฮะอะไรของ NuTTy ไปกันต่อครับนี่ชีจี90แล้วนะ90แล้วนะครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางครับขอ SSR ขอ Goketsu SSR พอขอ Goketsu SSR พอจะได้ น้องจะได้การันตี ขำไม่ออกใช่ขำไม่ออกครับตอนนี้ครับซามายแมนครับตอนนี้ผมขำไม่ออกเหมือนกันฮะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าใจร้าย น้องครับ ไม่ใช่ซับเกมครับอย่าใจร้ายกับน้องครับผมขอร้อง อย่าใจร้ายกับน้องผมขอร้อง ตึ้มไป สีทองไหมล่ะ อย่าใจร้ายกับน้องผมขอร้องเอ้ยเข้ากัน มันถือว่าเข้ากัน ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับ ข้าก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ บีสคิงนะฮะ มาเราสุ่มแบบไร้สติแล้วตรงนี้ นี่ผมตื่นตี 4เลยนะเพื่อนน้องเลยนะ บอกเลยว่าหมัวชีจ้านหนีชิเนโยตูม ตูม สีทองโอ้ย โอ้ยพระเจ้า พระเจ้า กำจัดเราฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วโลกใบนี้จะเป็นของพวกเราเฮ้ย Goketsu มันต้องมาแล้วล่ะราชาน่านฟ้ามาขนาดนี้ ผมว่านะ เศษสามอย่างนี้มันต้องมาแล้วครับ สีทองได้ไหมฮะ NuTty มือทองถ้าสีทองได้หรือเปล่า NuTty มือทองขอสีทองได้หรือเปล่าบึ้มไปตรงนี้สีทอง สีทอง2ด้วยหรือเปล่าโอ้โหทำไมมันอยู่ไกลอย่างวะสีทองอันนั้น ผมขอร้องแหละครับปึ๊บมา วัน นี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่า ผมมั่นใจอย่างสุดซึ้งครับมันคือ Goketsu บวกมาหมัด Goketsu ไปตรงนี้และลองได้เลยครับว่า น้องนั้นได้ Goketsu SSR บวกมาในครอบครองใน ID แน่นอนครับผ่านคลิปนี้ครับผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยโอ้โหใช้เปลืองจัดๆ120ฮะ120ถ้าได้ลูกแก้วก่อนก็คือมันจบเลยนะฮะถ้าได้ลูกแก้วก่อนคือมันจบเลยฮะเพราะฉะนั้นครับขอกำลังครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมในการสุ่มครั้งนี้ด้วยมาครับกดสุ่มไปประกายแสงตุ้ม ตุ้มสีทองไหมล่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บก็จึ๊บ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 ก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบบอลทองแน่นอนฮะ Golden Ball ตึ๊บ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  เท่าไหร่แล้วนะ เราขาดสติมากๆเลยครับตอนนี้เราขาดสติเพราะฉะนั้นสตางค์มันต้องมาตรงนี้ครับ ตูมสีทอง จะชุ่ม ใครกล้าขยับตัว ฉันจะเผาให้มันเป็นจุน อันนี้อะไรบูวายปะเนี่ย อุ้ย ความจำยังดีอยู่ อะไรล่ะความจำยังดีอยู่ไงความโอ้โหสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย140มา ขอให้ได้ก่อน ลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วขอให้ได้ก่อน140ไปจังหวะนี้อีเชียตูม ตูม ตูมนี่ไง ลูกแก้วแล้วครับโอ้โหแล้ว SR มา2ด้วย อึบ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 นะ SR มาก่อนต้องอย่างนี้สิฮีโร่คลาสเอสติงเกอร์ฮะไม่ใช่สปริงเกิล ไป ไป ตึ๊บตึ๊บ ดีมากเลยที่มันไปโผล่ตัวสุดท้ายขำไม่ออกเฮ้ยมา ทรงอย่างนี้ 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 ลูกแก้ว โอเค โอเค ไป ไปอีก3ทีจบกันไปจบกันไปครับน้อง ไอหินปีศาจถือว่าเอาไว้ใช้กับตัวหน้านะครับราชาใต้ดินราชาซีฟู้ด ราชาราชาราชา ไม่มี เอาไปใช้กับเมลสากาเลยครับน้อง
歯向かった者は必ず消すのだ。
กอริลล่าไซบอก เราจะสุ่มทีละ2แล้วก็ออกไปดูนะฮะ ผมนี่จำไม่ได้แล้วว่าสุ่มกันไปเท่าไหร่โป๊กไปตรงนี้สติสตางค์หลุดไปหมดแล้วสีทองได้ไหมล่ะเฮ้ย เฮ้ย สีทองว่ะ ตรงนี้ว่ะ เช็ด ของจริงอะครับน้องๆผมบอกเลยครับก่อนการันตีเป็นไงฮะ
歯向かった者は必ず消すのだ。
เป็นไงฮะ NuTTy มือทองของจริงฮะ ขอร้องได้ไหมล่ะ โอ้โห170ใบ โอเค170ใบมีอยู่จริง โอเคอย่าให้น้องประสานเองแล้วกันนะฮะน้องน่าจะรอตัวนี้มานานแสนนานถึงให้ผมมาสุ่มใน return นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม